ระวังเบลเวตเอาไว้เจม
โอเคไม่ต้องระวังนะ
นัตตี้มึงมึงว่า damage มันจะฆ่ามันได้ไหม
ไปบูเลยนะคือแบบ เอาเลสเสร็จแล้วมาดิ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด บูมันได้มันมีบูที่ตีเหรอเฮ้ยนัตตี้
เออระวังแจ็ค แจ็คกลับบ้านไม่ต้องระวังอะไร
อ่า
เบลเวกมันไม่ได้เอายังไม่ได้เอาบู
ดีแล้วเจม ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มันจะสตองไหวไหมวะ เจมมันคิดว่าตัวเหี้ยนี่จะสตองไหวไหม
สตองยังไงวะละมัดเนี่ย
สองตัวเนี้ยสองกองอะ
ไม่มีทาง
เออ
ทรมานกับการต้องมานั่งใช้ ติ๊กเกอร์สื่อสารเหลือเกิน
มันหกพอดีอะ
เออ เกลียดว่าเล่นเขาก็เจอแก๊งต้นเกมสภาพมันเป็นอย่างนี้ตลอด
มานี่ ถอยไปเพื่อน ถอย <laughs> เจมส์เดี๋ยวกูขึ้นมาช่วยละของมังกรกัน
สงสาร
มึงดูพวกกูสองคนตีมังกรดิ
ก็แบบไม่ช่วยด้วยนะ ว้าว
นี่ บนอีกเหรอ
เฮียเจมกูไม่หกเลยอ่ะ เจมเจมเจมเบลเวต
เดินลงมาเด็ก
โอ้ตาย
เอ้ย กูไม่มีอะไรเลย โอ้โหโอ้โห thank you นัตตี้
เหมือนจะไม่ทัน
กบกู
no no no
โนโนชีวิตมึงเนี่ย
กูเนี่ยไม่น่าเลย
โอ้
<laughs>
แล้วดูเบลเวทดิ
สภาพ
จิตใจไม่สู้ดีเลยฮะ
โอ้โหเฮียแม่งตบหน้ามึงทีนี่มึงโอ้โห
โอ้โห
ดุ้ง มีดุ้ง
เชี่ยอยู่ในป้อมยังไม่ปลอดภัย
ศูนย์หกศูนย์ เยี่ยมจริง
อย่างน้อยอ่ะมันก็ยัง ซี เอส นำเขานะ นี่
ใช่เขาฆ่าเจมอย่างเดียวไงเฮียไม่แปลกหรอก
ๆเออ
มันกดอันตีตีบ้านอ่ะ
มา
ใช่เหรอ
ปล่อยลิฟต์มันปล่อยลิฟต์มันปล่อยลิฟต์มันปล่อยลิฟต์
เบลเวทมันยังจะขึ้นมาบนอีกนะ
นัตตี้มันต้องมาช่วยด้วยอ่ะ ได้ป่าวะ
มาเถอะลุงนี้เราจะไปกลาง
สัตว์เอ้ย
โอ้โห
เป็นลูก
โอ้
ถ้าลิฟต์ยังไม่แตกเลยนะ
กูไปสมัยลิฟต์แล้วไงเฮียไม่งั้นก็ไม่แตกหรอก เฮ้ยสวยแล้วมันตีมังกรอยู่ป่าวะ สวย รีบเลยครับน้องๆ
นี้หายนะแต่น่าจะกลับลาง อืม อืม
แล้วซินเล่เขาไม่รอมึงล็อกขากันวะ เฮ้ย
กูก็อยากให้มันสโลว์ให้กูก่อนไง ว่าลาล็อกนี่ก็เหมือน เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
พอพอพอนัตตี้พอพอพอ นัตตี้เดี๋ยวมึงล็อกขายทีเนี้ยปะ ไม่ไม่ได้ละ
ขอแป๊บสามวิ โอเค
กูไปช่วยเจมส์ก่อน เจมส์เจมส์ถอยถอยมาฝั่งนี้ได้ไหม โอ้โห
มีเบลเวสด้วยนะ
โอ้ โหมันเหลืออีกนิดเดียวว่ะ
กูจะลองไหนให้กูจับแจ็คทันแล้วกูถามจริง
ศูนย์แปดศูนย์อนาถเกิน
เอาทันไหมวะ กูว่าจะไปเอาลิฟต์ทันไหม เจมส์แจ็ค
โอ้โห พอเลย
ฟอร์ตี้จะตายเองไหมเนี่ย แต่ต้องตีว่ะ ถ้าตีทันกูจะไม่ใช้สมัยนะ
เขาจะดัน เขาจะไปตีมังกร
กูมีวาร์ป
สามสิบวิยังได้อยู่ ตีป้อมกลางกันนะ แล้วทำไมกูไม่ปล่อยลิฟต์วะ
ต้องไปกันแจ็คแจ็คชดันต่อ
เดเวทอยู่นี่ ไอ้เหี้ยกูแตก แจ็คเทหลังแจ็คเทหลัง
ตัวอะไรนะ
แจ็ค
เลือดดิ โอ้โหเบลเวตดูดเลือดโคตรน่าเกลียด
กู สวย
ดูดเลือดน่าเกลียดมาก
เออเปิด เปิดการตีเหรอให้ฉันลากกุตี
มีรถด้านอื่นแล้วยังดูดเลือด skill สามมันโกงไปเหรอวะโกงกว่าฟิดเดิลอีก
มันโกง
ฟิดเดิลไม่มีลด damage
ใช่มันโกงที่แม่งมีลด damage เลย แล้วแม่งลดเยอะด้วยนะ
ก็เมื่อกี้จิ้มอะมันควรจะตายเลยไม่ตาย
สองสี่เจมึงว่าไง กูยังไม่เชียร์ให้บวกเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเข้ามึงกูซ้อนได้
ก็ให้เทเลก็บอกแล้วนะ
จะได้เทหรือเปล่า
เหมือนว่าจะไม่
แจ็คอยู่นี่
ทำไมกูไม่กด warp ก่อนค่อยแช่วะ
Your team has destroyed a turret.
shutdown กูแพงด้วยดิ
Shut down.
สามร้อยห้าสิบเองนะพี่
อะไร
แต่มิล่าตั้งเจ็ดร้อย
สามร้อยมันก็ตังข้างบนไม่มีตัวสักตัว เออข้างล่างกลับไปสาม เหมือนว่าจะแลกไม่คุ้มสละ
ไอ้เหี้ยสมิล่า
เฮ้ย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 
มอนเทสแล้วไอ้เหี้ย
ไม่หรอกมันเล่นเสียงได้มันเล่นเสียงได้เพราะว่ามี
ถอย ถอย
เออเออ
ชุดไหม
แจ็คแจ็คเสียบหลังอะบอกเลย
มึงดาเมจ
หรือเค้ก
จะรีบกันทันไหมอะ นัตตี้นัตตี้มึงแหลมอยู่นัตตี้
ไม่ไล่ได้ไหม
ไม่ไล่ไม่ไล่
โอ้
น็อตข้าววาดมึงจะเอาอีกเหรอ
โอ้ยจน
เฮ้ย
มึงทึกเกิน
ดิ
โอ้โห จริงจริง
ที่มันใส่ชุบไข่อะ
ใส่ชุบเราแต่เราไม่ตายสักทีเนี่ย
เกมมึงจะไม่ตายใช่ไหมนะ
ตายหรอก
ขออนุญาตปล้น
เกมกูกำลัง
สนใจป้อมหน่อยก็ดีนะ
เกมกูไม่ถึงโอเค เอาว่ะ
ฝืนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหตรงไหนตอนนั้นตกใจ
เฮ้ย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 เอาเอา แม่กูโดนเนตอะ
โอ้แรงอยู่
เกมมึงว่าถ้ากูวิ่งเข้าไปถอนมันในป้อมจะน่าเกลียด
ก็ก็เกินไปหน่อย โอ้สมิล่าโอ้โห โอ้โหเกินแหละ เกินไปหน่อยอะคนเนี้ย
เขาแรงไงเฮียสิบสี่ศูนย์นะเจมส์เลย
อืมเบลเวตมันไม่ไปเลยไง
เกินปุยมุ้ย
จริง
เหนื่อยว่ะ